ชาร์จเร็ว รองรับความจุหลายขนาด วัสดุพรีเมียม ทางเราขอนำเสนอตู้ชาร์จไฟ MARTEN มาพร้อมกับแรงดันไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ สามารถชาร์จไฟได้ตั้งแต่ขนาด หก โวลต์ สิบสอง โวลต์ สิบแปด โวลต์ และ ยี่สิบสี่ โวลต์ มีหน้าปัดตัวบอกกระแสไฟภายในตัวแบตเตอรี่ และตัวปรับแอมป์สูงสุด สามสิบ แอมป์ ตัวสินค้าใช้งานง่าย แข็งแรงทนทาน วัสดุพรีเมียม ตัวคอยล์เป็นทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระบวนการการผลิตที่ล้ำสมัย น้ำหนักเพียง หกจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้น วิธีการใช้งาน หนึ่ง เสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์ on สอง ปรับแรงดันค่าโวลต์ให้ตรงกับแบตเตอรี่ที่นำมาชาร์จ สาม ปรับปุ่มกระแสไฟแอมป์เอาไว้ที่เลขหนึ่ง สี่ นำคีมคีบขั้วลบและขั้วบวกตามลำดับห้ามสลับคีบเข้าตัวก้อนแบตเตอรี่ ห้า ค่อยๆ ปรับกระแสไฟให้เหมาะตามหน้าปัดตัวบอกกระแสไฟภายในแบต ถ้าหน้าปัดยังเป็นศูนย์อยู่แสดงว่าไฟเกิน ปรับจนหน้าปัดเบนสูงขึ้น และปล่อยทิ้งจนกว่าหน้าปัดบรรจบถึงเลขศูนย์แสดงว่าแบตเตอรี่เต็มแล้ว ข้อควรระวังที่ผู้ใช้งานจำเป็นต้องรู้ก่อนใช้งานเสมอ หนึ่ง ห้ามคีบแบตเตอรี่ผิดขั้วเป็นอันขาด สอง ห้ามใช้ด้ามคีบขั้วบวกและลบมาช็อตกัน จะทำให้เกิดการลัดวงจร สาม ห้ามปรับค่าโวลต์และค่าแอมป์เกินตัวก้อนแบตเตอรี่ ซึ่งจะทำให้ตัวก้อนแบตเตอรี่เสื่อมเร็ว ถึงแม้จะชาร์จไวขึ้นก็ตาม หากสั่งซื้อตอนนี้แถมไปเลย ประแจอเนกประสงค์และไฟฉายคาดหัว สนใจสินค้าหรือสอบถาม สนใจ inbox